ค่ำค่ำแลงลง แดดอัสดง มาแล้วพี่น้องครับ พ้อกันอีกแล้วครับ ยามแลงๆ ทางช่องฮ๊อดดี้ลำเพลิน OFFiCIAL ครับผม อุ้ย ปกปกเปียกเปียกแล้วทางพี่ สวัสดีครับคุณแม่ สวัสดีครับ ได้อะไรกินเอ่ย โอ้โห บ่แม่นเพิ่นมาทันเฮ็ดอยู่ ป๊าด จะว่า โอ้ย บักพริกแม่ โอ้ย คิดยากแท้เนาะ
บ่เผ็ด
จะว่า น้ำลายแตกเลยบัด จักมาทำอะไร
น้ำพริกบ่เผ็ด
บ่แม่น บ่แม่น อย่าไปหาเว้า เบิ่งพี่น้อง ผู้เจ้าต้องจงน้ำลายแตกนำผม อีหลี ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้รับรองเลย เบิ่งคลิปบ่ทันจบซ้ำนี่ไปหาบักม่วงมาตำ บักพริกบ่เผ็ดพุ่นนะวะ มึงเนี่ยพุ่น
บ่เผ็ด
เฮ้ย บักพริกอยู่ไสบ่เผ็ดเดี๋ยวนี้ บักพริกเด้อ บ่แม่นน้ำตาล ว่าสิบ่เผ็ด นะครับ ตอนนี้อีแม่เรากำลังจัดการไข่คั่วครับ ไข่คั่ว ไข่คั่วเก่าคั่วไก่ครับ ไข่คั่วคั่วไก่ บ่กล้าเข้าไปใกล้ครับ มันสิฟงใส่หน้าเฮา ไข่คั่วนะครับ ไข่คั่ว <laughs> อึด อยู่อะครับ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เอาขึ้นอีกแล้วหนึ่งครกครับ อันนี้คือตำยังนี่ครับนี่
ตำขนมจีน
เอาตำขนมจีน โอ้ ตำขนมจีนใส่ขนมจีนไหมครับ
บ่ใส่ครับ
<laughs> บ่ใส่ครับนะ แม่หนุ่ยว่าใส่ข้าวปุ้น
หยอกหยอกหยอก
ตำขนมจีนใส่ข้าวปุ้นเนาะ
แม่น ตำขนมจีนใส่ข้าวปุ้น
เอ้า ได้ไปได้ขนมจีนมาใส่
แบบว่า
โอ้ เจ้าภาพเพิ่นเอามาฝาก เพิ่นเอามาฝาก โอ้ พุ่นเด้ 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 กองอยู่พุ่นน่ะ วางอยู่พุ่นน่ะ เอา เพิ่นบ่มีน้ำยาให้ติแม่ น้ำยาเบิด อ๋อ มันบูด มันบูด โอ้ มันบูด นั่นแม่เนาะ โอ้ย อีแม่แล้ว อีแม่แล้วเซฟศิลปินทีเดียว โอ้ เอาเป็นว่าเฮาซั่วข้าวปุ้นตำเอา ใส่หลายแซ่บหลายบ่
แม่นครับ
แม่นบ่ ใส่หลายแซ่บหลายบ่นะ ปานบักหุ่งใส่น้ำจักหน่อยให้มันเป็นตำซั่ว เอาใส่ โอ้ติ อันนี้น้ำตาลเนาะ ว่าหั่นนี่ผงชูรส อาชีพเก่านี่เป็นพ่อค้าขายตำบักหุ่งบ่เฮ้ยนี่
บ่ บ่เคยเลย บ่เคยเป็นหยังเลย
เออ ใส่บักพริกอันนี้บ่ บักพริก
พริกแห้ง
บักพริกแห้งสิแซ่บกว่าเนาะ สีมันสิงามกว่าไหม
ครับ
ถ้าบักพริกสดมันสีบ่งามส่ำบักพริกแห้งนะพี่น้องครับ เนี่ย ปกติที่วิสังเวลาตำกับคันแม่นมีบักพริกแห้ง สิเลือกบักพริกแห้งก่อนบักพริกสด เพราะเวลาตำแล้วสีมันงาม ใส่หลายๆ ใส่หลายๆ กะเผ็ดครับ <laughs> บักพริกน้องกะเผ็ดตัวเนาะ เพราะมันน้ำตาลใช่เหรอ เนี่ยครับ ขั้นตอนต่อไปเป็น อันนี้คือหยังครับ มะเขือเทศครับ
มะเขือเทศ
มีดเฮาบ่เข้านะครับ คนสิ <laughs> ฝนปากคกจังหน่อยนะครับเด้อ
เขาแล้วมีดเขาเสียหมดไปนำบักม่วง
มีดเขา
มีดหายไปไหน
เออ มีดเขาไปนำบักม่วงม่วง
คันมีดได้ดวงเขาๆ นั่นมักสิหายนะครับ โอ้ยเนาะ เขาบ่เอิ้นมีดแล้วคะลุน ครับ ต่อไปก็เป็นการโคเล่ครับผม นะครับ พี่น้อง คุณแม่ครับ ทำอะไรครับคุณแม่ครับ โอ้ มันบรูดนะครับแม่ ข้าวเก่ามันบรูดนะครับ
รีวิวส้มตำ
รีวิวการตำส้มตำแบบมืออาชีพจากเชฟจากภัตตาคารครับ ตำโคกแตกมาแล้วประมาณ 20 โคก
นี่
<laughs> เนี่ยครับ บัดนั้นว่าตำบ่เป็น บัดนั้นคล่อง ไม่เคยตำ ไม่เคยทำเลย แต่ว่ากลับมาเก่งมาเป็นอยู่นี่ล่ะ
เพิ่งมาตำเป็นตอน
ตอนมาอยู่หมอลำเนี่ย แม่นบ่ครับ นะครับ ดูนะฮะ สีสันการโคเล่ขนมจีนนะครับผม โอ้ คักแล้วบัดเฮาพี่น้อง จงน้ำลายแตกกับผม พี่น้องเขา เนี่ย เป็นจังได๋บัด ปึ๊บ แม่ได้อะไรกินครับ
ไม่รู้ แม่ให้มาเอาข้าวก่อน
อ๋อ
ยังไม่รู้ว่าจะกินอะไร
คุณนายแม่ให้มาเอาข้าวก่อน ผู้ใดอยากกินซั่วข้าวปุ้นก็มาเด้อครับผม นะครับ
เอาแล้ว
รายการเลย สุดยอดเลย เสียงขวดโคกแบบมืออาชีพนะครับผม แบบกุ๊กครับ แซ่บๆ ครับ แซ่บๆ โอ้ ครับ ป๋าสิเฮ็ดเมนูหยังมื้อนี้ มาดู
ได้
โอ้ นี่ครับ ขนมจีนที่เจ้าภาพเพิ่นเอามาให้นะ แต่ว่าน้ำข้าวปุ้นมันอากาศมันเอา มันก็เลยแบบ มันก็เลยหาย เสียน่ะนะ เว้าภาษาไทยนะแม่ เสีย หายบางทีเนาะ เสียภาษาไทยแม่ มันเสียแม่ น้ำมันเสีย มันอันบูดแม่ ภาษากลางเขาจะว่าไงวะ มันหายจังซี่บ่ มันเสีย มันหายกัน โอ้ ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์เว้าผิดเว้าผิดขอโทษขออภัยพี่น้องกันแล้วกันนะครับผม เย็นนี้อย่าลืมนะครับ เนี่ยครับ โรงเรียนบ้านโพนทอง บ้านสะโพนทองนะครับผม จังหวัดร้อยเอ็ดครับ อย่าลืมมาม่วนมาซื่นนำกัน พี่น้องครับ รายการเลย พู้นเต็นท์ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์ น้องซ่อนกำลังสิเอาออกตาก <laughs> เมื่อคืนนี้ บึ้มบั่มบึ้มบั่มลงมา โอ้ย ตกฉากใดก็บ่ตก มาตกใส่ฉากหกเขย ผมว่าแล้วอย่าลำเรื่องนี้ว่ะ คันลำสังข์ทองเงาะป่ามันฝนตกห่ำ ต้องลำเรื่องอื่น สองมื้อแล้ว ลำสังข์ทองฝนตกห่ำ พุ้นนะ ตากมันบ่นั่น <laughs> ถึงกับต้องตากกันเลยทีเดียว โอ้ วันนี้นาฮ๊อดดี้ก็สิขึ้นราขึ้นเห็ดได้บัดเนาะ พุ้นนะครับ โอ้ ที่ตุนเนาะ ต้องเปลี่ยนลำเรื่องใหม่นะครับ เป็นจำปาสี่ต้นครับ มื้อแลงค่อยสิฝนบ่ตกห่ำ มันเป็นอาถรรพ์ครับ คันเข้าหน้าฝนแล้วต้องลำจำปาสี่ต้นเท่านั้นนะครับ ตราบใดที่ยังสิฝืนลำสังข์ทองเงาะป่าอยู่ ฝนก็สิตกห่ำจังซี่ล่ะครับ <laughs> เปียกเอเล่ครับ เปียกไม่เปียกดูเอานะครับทุกคน ผมลืม น้ำบ่ขอนถังเลยสั้น เอ้ย หน้าฮ๊อดดี้ไหม เอ้ย มึงเนี่ยพี่น้องครับ เปียกนั่นเปียก หน้าฮ๊อดดี้ หน้าฮ๊อดดี้มาเปียกแท้ เอ้ย เอาพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับ สวัสดีครับ